เบิ่งสภาพเฮียนข่อยพี่น้อง หมาหลายก็คน หกให้ก็อีหยัง เมียนแล้วเมียนอีก ปานนั้นยังสิเอามาเลี้ยงอยู่ เอาโตนี่ว่าซั่นเอาแบบนี้ว่าซั่นอืม เอาเข้าไป แล้วอยู่กันซื่อๆบ่เป็น เมียนเฮียนซอยก็บ่เป็น กินเป็นอย่างเดียวขี้เป็นอย่างเดียว ถึกด่าแล้วเงียบขนาดนั้น อืม ศูนย์ก็ได้เนาะ ศูนย์ก็เป็นเนี่ย อยู่ซื่อๆเป็นเนี่ย อาเจ๊ฉีฉีอะลูกฉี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  นั่งลงฉีฉี ฉีฉี เจ๊ฉีฉี แล้วแล้วแล้วฉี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  ฟอร์มขึ้นไปกินไปขึ้นไปกินเนี่ยไปมัมมัมเลยไป ขี้คือมัมมัมเออถ้วยใหญ่ๆนะของอาบานเนี่ย หวานหิว หวานหิวเหรอ ถึกด่าแล้วนั่งหงอยเหรอ หึ อันนี้ต้องด่าอย่างเดียวตีบ่ตีบ่ได้เลยพี่น้อง ตีบ่ได้ เพราะว่าบ่เคยตี <laughs> บ่เคยตี ด่านางเสียงดังๆนางก็ฟังแล้ว หมาอยู่บ้านทุกตัวคือกันนะจ๊ะ บ่เคยตี ด่าอย่างเดียว เสียงดังๆนางก็ฟังแล้ว ชิชิอะลูกชิชิเอาไปนั่งอ่ะบ่เขาให้ชิชิเด้อนะ เฮ็ดร้องเหี่ยวเด้อนะลูก อันผ้าซักบ่ยังบ่แห้ง อันเมื่อคืนก็ฝนก็ตก แช่อยู่กับคู่กับสองโทนสองผืน ทั้งเฮือนกับสองผืนยังให้เราลงมาซัก บ่มีแดดมันสิแห้งอยู่อะ มันก็เปลืองแพมเพิร์สแบบ เป็นนั่นตัว อันนี้แผ่นละจักบาทบ่เนี่ย แผ่นละสี่บาทห้าบาท อันนางนี่เหี่ยวอะ เหี่ยวเทื่อหนึ่งก็เต็มเลยเด้เนี่ย แผ่นน่ะ แผ่นน้อยน่ะแต่กี้ ซื้อ ซื้อมาไว้แผ่นน้อยเพราะว่านางนางตัวน้อยเหี่ยวสองเทื่อก็เต็ม บัดเทื่อนี้นางใหญ่นะเหี่ยวเทื่อเดียวเต็มเลย ที่จริงมันเหี่ยวซ้ำได้อยู่แต่ว่ามัน มันเป็นแฉะๆมันเป็นเหม็นๆก็เลยเหี่ยวเทื่อเดียว ก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อแบบผ้าเอา ซักเอา จั่งบ่เปียง <laughs> เปียงสุดคือนางนี่ แม่นบ่ บานเออเบาเอิ้นมา เอิ้นชื่อก็เอิ้นผิด ไปแม่ขึ้นไปกินนะชิมัมมัมชิมัมเจชิมัมมัมโอ้เจเจลีให้ วันนี้ให้โอ้มัมมัม กินถ้วยบักใหญ่เลยเบิ่งดูเนี่ย ถ้วยของผู้ใดนี่ พูดอะ ถ้วยใหญ่กว่าตูกหมาอีกอุ้ยเจมัมมัมมาแล้วเจลีให้ อืมมันไม่ใช่มันไม่ใช่โอเค ใส่อย่างเลยหอมมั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 ม เข้าไปนอนในถ้วยก็ได้ ถ้วยของอีเบา ถ้วยของอีเบาดีนะ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนให้ดื้อ ให้ดื้อสุด ไม่ต้องหลบ นางเมื่อยย้อนเล่นเนี่ยเล่นไปเล่นมา ถึกได้ นอนง้อยอยู่ไปเลยจ้าสวัสดีจ้า นางตาสิลับแล้วตาสิลับ เล่นเมื่อยแล้วสิลับเลยจักหน่อยก็หลับจักหน่อยก็หลับ จ้องนางจักหน่อยจักหน่อยนางก็หลับ นั่งนั่งไปก็สิหลับไป เอ้าอายหรือเปล่า อายกล้องบ่ อืม อายกล้องมันมีกระปิดตัว คิ้วหน่อยมัน คิ้วหน่อยนอนรี่อยู่ เลยถือเขาดึงหู